เพราะงานเราค่อนข้างหนักความเป็นบุฟเฟ่พนักงาน turnover ค่อนข้างสูง มันทำให้มาตรฐานเราอ่ะมันไม่นิ่ง เราสอนคนนี้ไปคนใหม่มา คนนั้นออกแล้วต้องสอนใหม่อีกสอนเรื่อยๆ
สอนมาอีก
แล้วมันสอนกันไม่ทัน ปีนี้เฟิร์นก็เพิ่มเรื่องของโบนัสไตรมาสเฟิร์นมองว่าพนักงานต้องการการกระตุ้นตลอดเวลา ถ้ารอหนึ่งปีกว่าจะได้โบนัสอะมันนานเกินไปสำหรับเขาต้องปรับให้มันเหลือแค่สามเดือน
ปีหนึ่งคุณเฟิร์นจ่ายโบนัสสี่ครั้ง
จ่ายสี่รอบ
โรยไปด้วยกลีบหนามมาตลอดที่เราต้องแก้ไขไปเรื่อยๆ สิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือความอดทนและความตั้งใจก็เป็นเรื่องสำคัญนะนะจิตใจของคนทำร้านอาหารเนี่ยเวลาเจอปัญหาเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ให้ถูกแก้ให้ถูกจุด
อายุน้อยร้อยล้าน The Business Maze Presented by LiVE Platform และนี่ก็คือคุณเฟิร์นณัฐมนนะครับ ซี อี โอ ของ บี เอ็น เอ็น Restaurant Group เจ้าของแบรนด์สุกี้ตี๋น้อยอันลือลั่นนั่นเอง
ปีนี้ก็เป็นปีที่ หก ของเรานะคะ ตอนนี้เรามี ห้าสิบ สาขา
ตัวเลขปีที่แล้วปิดเท่าไหร่
ยอดขายของเรา สามพันเก้าร้อย กว่าล้านค่ะ เกือบ สี่พัน ล้าน ปีนี้เราต้องรอให้จบปีก่อนก็หวังว่าจะแตะเลขห้าค่ะ
ห้าพันล้าน
ใช่ค่ะ
โอ้โห อะไรที่เป็น Key Success
ปัจจัยสำคัญที่สุดการทำร้านอาหารคือสดสะอาดอร่อย อันนี้ใครๆก็รู้ แต่ว่าการขยายสาขาไปเรื่อยๆ การที่ทำให้มาตรฐานมันนิ่ง แล้วทุกสาขามันเหมือนกันเนี่ย มันเป็น challenge เราต้องวาง system อย่างไรที่ทำให้เรารู้ว่าพนักงานกำลังทำตามระบบที่เราวางเอาไว้ แล้วก็ลูกค้าจะได้รับมาตรฐานที่เราวางเอาไว้เนี่ยเหมือนเหมือนกันเวลาไปที่ไหนก็ตามหรือเวลาใดก็ตาม ก็เลยแบบวางระบบในการตรวจสอบแบบสุ่ม คิว เอ เข้าไปตรวจสาขาจ้าง
อืม
outsource หมายถึงว่า third party เนี่ยในการสุ่มตรวจทุกสาขาจะโดนตรวจสามรอบไม่เราก็มีรางวัลให้ค่ะทำดีก็ได้ดี
ครับ อ๋อ
เราไม่ได้สั่งเขาโดยที่เราไม่มีผลตอบแทนให้เขาอะค่ะ พยายามสอนให้เขาเข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไร
และนี่ก็คือผู้บริหารสูงสุดของมากุโระนะครับ แบรนด์อาหารญี่ปุ่นระดับพรีเมียม
ตอนนี้ธุรกิจของเราทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจอาหารภายใต้แบรนด์มากุโระกรุ๊ปจำกัดมหาชนมากุโระเนี่ยเปิดมา แปด ปีแล้วครับ
แปดปีเต็ม
แปด ปี
อะไรคือจุดเด่น
เป็นเรื่องของประสบการณ์ของลูกค้าเราให้ความสำคัญกับคุณภาพมากๆเราใช้ปรัชญา Give More ก็คือการให้มากกว่าที่ขอหยิบมาจากประเทศญี่ปุ่นเราก็เลยนำจุดเนี้ยมาเป็นจุดแข็งของเราครับ
พอบอกตัวเลขได้ไหมครับว่า revenue ปีที่ผ่านๆมาเท่าไหร่
ปี สองพันยี่สิบสอง ปิดตัวเลขได้อยู่ที่ หกร้อยหกสิบห้า ล้านบาท
หกร้อยหกสิบห้าล้าน
นะครับ ปีนี้เองเนี่ยผ่านครึ่งปีมาละเราก็ปิดได้มาเกิน
ครับ
ห้าร้อย ล้านละ
สุกี้ตี๋น้อยเติบโตแบบก้าวกระโดด แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปแล้วผมเชื่อว่าธุรกิจอาหารมันไม่มันไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายค่ะมันมีปัญหามาตลอด ทุกคนมองสุกี้ตี๋น้อยเป็นเหมือนแบบเฮ้ยร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จ ไม่มีใครรู้จริงๆอะเนาะว่าข้างหลังเนี่ยเราเหนื่อยกันขนาดไหน ตอนเริ่มต้นนะคะคือมันง่ายมันมีหนึ่งหรือสองสาขา พอมันเริ่มมี สี่ห้า สาขาเนี่ยพนักงานใหม่เมื่อก่อนเฟิร์นก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์เองทั้งหมดเฟิร์นก็ต้องเอายูนิฟอร์มเนี่ยไปให้แต่ละคนแต่ละคนเฮ้ยมันแบบมันไม่ทันแล้วทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยสต็อกหายทำไมซื้อของค่าใช้จ่ายในการซื้อของมันสูงกว่ายอดขายวันนั้นอีก คือตอนนั้นเฟิร์นแบบให้โฟกัสทุกอย่างไปกับความพึงพอใจของลูกค้าทั้งหมด โดยที่ไม่ได้ดูระบบหลังบ้านเลย ดูเงินในในบัญชีอย่างเดียวค่ะ ขึ้นหรือลงไอ้เงินมันเริ่มขึ้นแล้วอ่ะแสดงว่าเฮ้ยเราไม่ได้ขาดทุนนะ
เออ ขายดี กว่าทุกอย่างจะลงตัวจะเป็นระบบปีหนึ่งได้ไหม
อุ้ยเกินอยู่แล้วค่ะสองสามปีใช่ค่ะ
เกินปีเหรอ
วิกฤตใหญ่ๆที่เราได้เจอเนี่ยโควิดร้านอาหารของเราเนี่ยเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นรูปแบบอาหารเองเนี่ยมันเหมาะสมกับการเข้ามานั่งทานในร้านมากกว่าเราก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้สำหรับ Delivery พอเจอวิกฤตแบบนั้นเนี่ยเราก็เองเนี่ยปรับตัวกันแบบขนาดใหญ่เลยเรียกได้ว่าระดมไอเดียสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือทำ Delivery ทีนี้เราก็ต้องมาปรับในเรื่องของรูปแบบอาหารเหมาะสมกับการทานที่บ้านมากขึ้นใช้พนักงานของเราเองเนี่ย
ครับ
ขับรถออกไปส่งอาหารเองด้วยตอนนั้นเราก็ได้สร้างแพลตฟอร์ม business ของเราเองที่เรียกว่ามากุโรโกขึ้นมาแผนก อาร์ แอนด์ ดี เชฟของเราก็มีเยอะเราก็คิดประเภทอาหารอื่นๆขึ้นมาปิ้งย่างเกาหลีหยิบตัวนี้ออกมาทำหลังโควิดเรามีอาวุธอยู่ในมือปุ๊บมันพร้อมรบเราก็รบเลย
ไหน ครับ อ่าฮะ
เพราะงานเราค่อนข้างหนักความเป็นบุฟเฟ่ร้านค่อนข้างใหญ่ พนักงาน turnover ค่อนข้างสูง มันทำให้มาตรฐานเราอ่ะมันไม่นิ่ง เราสอนคนนี้ไปคนใหม่มา คนนั้นออกแล้วต้องสอนใหม่อีกสอนเรื่อยๆ
สอนมาอีก
แล้วมันสอนกันไม่ทันคุยกับพนักงานนะคะเขาต้องการอะไร ปีนี้เฟิร์นก็เพิ่มเรื่องของโบนัสไตรมาสคือ สอง ปีที่ผ่านมาเฟิร์นก็มีการให้โบนัสพนักงาน แต่ว่าปีนี้ค่ะเฟิร์นมองว่าพนักงานต้องการการกระตุ้นตลอดเวลา ถ้ารอหนึ่งปีกว่าจะได้โบนัสอ่ะมันนานเกินไปสำหรับเขาต้องปรับให้มันเหลือแค่ สาม เดือน แล้วก็เขาจะได้คิดว่าเฮ้ยอีกแค่ สอง เดือนเนี่ยก็ได้แล้วอีกแค่หนึ่งเดือนเลย
นี่เท่ากับว่าปีหนึ่งคุณเฟิร์นจ่ายโบนัสสี่ครั้ง
จ่ายสี่รอบ ใช่ค่ะ แต่ว่าในส่วนของปลายปีอะค่ะเฟิร์นก็ต้องเฟิร์นก็ต้องมีโบนัสเรื่องของภาพรวมของบริษัทให้อีกรอบหนึ่งทุกคนสำคัญพนักงานล้างจานสำคัญมากพนักงานล้างจานเรายังให้เงินเยอะกว่าพนักงานเสิร์ฟนะคะ
overall
งานเยอะมากงานหนักมากไม่มีใครอยากทำ หนึ่งในแผนของเราเนี่ยก็คือการเข้าตลาดหลักทรัพย์วางไว้ว่าจะ filing กันปีนี้ซึ่งที่จริงเราก็มีการเดินทุกอย่างเนี่ยมาแล้วตั้งแต่ต้นปี
ครับ
ด้วยความที่ว่าหนึ่งก็คือตลาดมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ไม่เห็น benefits ในการเข้า เราไม่มีความจำเป็น แต่ว่าทุกอย่างที่จะต้องทำเพื่อเข้าตลาดเฟิร์นไม่ได้หยุดก็เตรียมตัวค่ะ
เตรียมไว้หมดแล้ว
เรามีเวลามากขึ้นแล้วเราก็ปรับให้เป็นไลฟ์สไตล์การทำงานของพนักงานเลย
ครับ
สำหรับเราเองเนี่ยคือความจริงใจนั่นมันก็สะท้อนออกมาในปรัชญาที่เรานำมาใช้ในการทำงานก็คือการให้มากกว่าที่ขอความจริงใจเนี่ยถ้าเราถ่ายทอดออกไปในมุมของอาหารเองตัวพนักงานเองเนี่ยถ้าเขา happy เนี่ยเขาก็จะส่งต่อความสุขไปถึงลูกค้าด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ที่เราจับใส่เข้าไปเนี่ยเป็น key success ของเรา
ตอนเริ่มต้นมันมีเป้าหมายจริงๆ อยากจะเป็นเจ้าของร้านอาหาร chain หลายๆร้าน แล้วก็อยากจะเข้าเป็นในกลุ่ม mass กลุ่มลูกค้าที่อยู่ในราคาที่จับต้องได้ เราอยากจะขายด้วย volume เราอยากจะไปได้ทั่วประเทศไทย เราไม่ได้อยากจะอยู่แค่ในกรุงเทพ กลุ่มลูกค้าเราจะต้องเป็นใครก็ได้ ความที่ว่ามัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลูกค้าทุกกลุ่มเลย คือพนักงานที่อาจจะเลือกสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งเราเลยเลือกที่จะเปิดเวลาเที่ยงวันถึงตีห้าความที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยหลายๆร้านอาจจะต้องตักเองอะไรเอง เราเลือกที่จะพนักงานอะเดินมาเสิร์ฟเดินมาเสิร์ฟเหมือนคุณนั่งสบาย สบายๆอ่ะแล้วก็พนักงานมาบริการบรรยากาศร้านที่รู้สึกอยู่ในภัตตาคารทำเลที่ไม่ได้อยู่ในซอยที่แบบเข้าถึงยาก location ที่เราจะเลือกเนี่ยจะต้องมีที่จอดรถที่เพียงพอ ถ้ายิ่งอร่อยแล้วสะอาดแล้วสะดวกอีก มันไม่มีเหตุผลที่ว่าทำไมลูกค้าถึงจะไม่กลับมาอีก
จะไม่มา
ไม่ใช่แค่มาลองตามกระแสแค่ครั้งเดียว
มาคุโระกรุ๊ปเองก็ไม่ได้ราบรื่นทั้งหมดอยู่แล้วโรยไปด้วยกลีบหนามมาตลอดที่เราต้องแก้ไขไปเรื่อยๆสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือความอดทนและความตั้งใจก็เป็นเรื่องสำคัญนะนะสำหรับจิตใจของคนทำร้านอาหารเนี่ยเวลาเจอปัญหาเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ให้ถูกแก้ให้ถูกจุด
เราต้องยอมรับให้ได้ว่าปัญหามันไม่มีวันจบ ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จแล้วหรือไม่คุณต้องเตรียมใจไว้ก่อนว่า ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนเนี่ยเจอปัญหาแน่นอนแต่ปัญหาที่จะเจอเนี่ยมันก็จะคนละแบบไปเรื่อยๆ เราต้องมองลูกค้าเป็นหลักให้ลูกค้าด้วยความจริงใจอย่าเอาเปรียบอย่าคิดที่จะเอากำไรอย่างเดียว คิดถึงเงินอย่างเดียวอ่ะมันจะไม่ประสบความสำเร็จ ยอดขายเราเริ่มมีลูกค้าแล้วเนี่ยเริ่มมาให้พลังงานกับการสร้างทีมเพราะเขาจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้บริษัทเนี่ยเติบโตไปเรื่อยๆ เห็นพนักงานเนี่ยตามไปกับเรา มันเป็นความสุขที่แท้จริงอะค่ะ
อายุน้อยร้อยล้าน The Business Maze Presented by LiVE Platform.